อ๋อนี่ไงเขาสามารถพิมพ์ได้นี่หว่า
ใช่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 
ก็เราดูคอมเมนต์ไง
อ่ะให้คนอื่นได้พูดคุยกันก่อน
แล้วแล้วเรากดจอย
ทักทายทักทายใน
listener ครับแฟนคลับจะรู้ใช่ไหมว่าเราเข้ามามาจอย
รู้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะมาอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้เรามานั่งอยู่ร่วมกันนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ จบ อี พี หนึ่งไป
ขาตั้งกล้องไหมขาตั้งกล้องไหม
ต้องกดไปดูก่อน
ครับ
มันต้องไปดูละ ask to join
นี่เราพูดได้นะ เครื่องนี้คือเครื่อง Space ของเรานะ
พี่อัพ
เอาเช่เช่พูดเลย
สวัสดีครับ
O O M
อี พี หนึ่งเป็นไงกันบ้าง
สนุกไหม
A T
จะมีพิธีกรสักคนไหมแต่ว่า
มีอัพอยู่ข้างหน้าปะ
อ่ะผมเป็นพิธีกรให้มา
เยี่ยม
uppoom พั
ครับผม
ไม่ขึ้น
ก็ตอนนี้นะครับเรามี Space กันอยู่นะครับทาง R X ของ iQIYI Thailand นะครับผม
อ่า
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะไปทีละคนเลยปอเช่ได้มาดูร่วมกันวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
เราต้องปิดของเราตอนมีคนเข้าดูอยู่ร้อย
ตั้งแต่บันได
นี่
บอกบอกเขาว่า
ไม่ได้
ติดใจซีนไหนสุดเปล่า
ก็เขาเขาได้อิ่มแล้วเขาก็จุกไปเลยนะ
เฮ้ยเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนคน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 เลยเปลี่ยนคน
ครับครับครับดีครับดีครับ สนุกมากแสงเอ่ยสีเอ่ยแล้วก็การเล่าเรื่องเอ่ยดีมากเลย
ขนมเลยเหรอ
เคี้ยวอยู่เลยขอโทษขอโทษขอโทษกำลังเพลินกับความอร่อย
แต่พูดถึงสีเมื่อกี้เห็นที่พี่น้องๆแฟนคลับพิมพ์กันเข้ามาว่าสีเหมือนหว่องกาไว
เออ
ใช่ปะเขาเกรดสีดีอยู่นะ
แล้วหม่องกาไวคืออะไรวะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
มามาต่อต่อ
อย่ารีบเลยเปลี่ยนคนเลย
ต่อต่อต่อ
ครับก็สนุกมากๆ อี พี หนึ่งแบบอย่างที่ทุกคนเห็นทั้งภาพเอยอะไรเอยสวยหมด แล้วก็ที่พี่ภูมิพูดด้วยนะว่าพี่ภูมิเขาก็สวย
สวยจัง
อ่า
แบบพี่อาร์พี่ภูมิทำถึงครับ
ก็จอยเรากล้องนี้
โซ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 
ภาพสวย
เฮ้ยมีอย่างอื่นไหม
เล่นเป็นธรรมชาติ
ซีนนะ
เราแล้วคนเราแล้วตอนนี้
ไหนไม่ไหนเราลองโชว์เดินถือหมูกระทะมาก่อนเออเราลองโชว์ถือหมูกระทะมาก่อน
เราเราเรามาเล่นกันคนละฉากไหมเล่นคนละฉากไหม
อ่ะคนละฉากคนนี้เล่นง่ายเลยเล่น
พี่เล่นไงผมเล่นยังไง
นอนอย่างเดียว
ไอ้นั่นไงไอ้อะไอ้อะช่างแต่งหน้า
เออใช่ครับผมมันพูดได้ใช่ไหมตอนนี้เราเลิกเลิกกินแล้วนะครับ ไม่งั้นก็ไปแต่งเองเลย
เออ
พี่ตรงพี่ตรงพี่โตพี่โตด้วย
โตด้วย
พี่โตด้วยลืมลืมขอโทษขอโทษ
เอ้าทำกันบ้านไหมเนี่ย
อารมณ์อยู่ครับผม
บอกว่ากองนี้นะครับใครพลาดนะครับโดนโดนแทงหลังแน่นอนครับอ่ะพี่บิลลี่พี่บิลลี่พี่บิลลี่เป็นไงบ้าง
อี พี หนึ่งเหรอ อี พี หนึ่งอิ่มมากเลยครับอิ่มมากเลย
ไม่ได้เอาได้อิ่มได้ยังไง ประโยคเด็ดประโยคเด็ด
ไปอยู่
ต่อต่อได้เอาพี่เมฆพี่เมฆเป็นไงบ้างครับ
ครับ เออรู้สึกดีใจครับ เพราะว่านี่คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยสำหรับแบบผมที่ออกมาจาก เอ่อบริษัท อันนี้คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยก็ แล้วทำออกมาดีด้วยผมก็รู้สึกภูมิใจครับ
แล้วเล่นดีด้วยนะ
ดีด้วยทุกคนเล่นดีมันเป็นซีรีส์ที่ออกมาดีมากๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เราก็คิดถูก
เฮ้ย
คิดถูกคิดถูกที่รับเรื่องนี้มาเล่น
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะน้องภูมิน้องภูมิเป็นไงบ้าง
ใจหายเลย
น้องภูมิเป็นไงบ้าง
ก็พูดนะครับ จริงผมก็ดีใจแหละครับ ดีใจที่ผลงานมันมันถูกทำเสร็จแล้ว แล้วก็ออกมาสู่สายตาของผู้ชมแล้ว ใช่เพราะว่าจริงๆก็รอมานานครับสำหรับเรื่องนี้คือตอนเล่นเองก็รู้สึกว่าบทมันซับซ้อนมาก แล้วก็มันมีความสนุกมากในตัว